โดนแล้ว ผบ.สั่งเด้งยิวตำรวจหนุ่มหวานใจเจนนี่ หลังถูกถล่มยับปม Work from Home ผบ.เผยสั่งเด้งยิวตำรวจหนุ่มหวานใจเจนนี่ หลังถูกถล่มยับปม Work from Home ชี้ไม่เหมาะสม พร้อมสั่งสอบว่าทำผิดระเบียบเรื่องใดบ้าง จากกรณีดราม่าสนั่นโลกออนไลน์ ขณะเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น กับหวานใจหนุ่มนายตำรวจหนุ่มหล่อ 10 ตำรวจตรีฉัตรมงคลสมแก้ว หรือยิว ไลฟ์สดร่วมกัน และมีแฟนคลับเข้ามาถามแฟนหนุ่มว่าไม่ได้ไปทำงานหรอคะ โดยหนุ่มยิวตอบว่าเขา work from home กันอยู่ ขณะที่เจนนี่พูดต่อว่า work from home คืออะไรอธิบายให้น้องๆฟังหน่อย ล่าสุดวันที่ 27 พฤษภาคม กองบรรณาธิการเทมโปรายงานว่าพลตำรวจโทรณสิน ผู้สาระ ผบช.พ.9 เปิดเผยว่าได้สั่งการไปยังผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดปัตตานี ให้ตรวจสอบข้อเท็จจริง กรณีโลกออนไลน์แชร์ภาพเนื้อหาของ 10 ตำรวจตรีฉัตรมงคลสมแก้ว หรือยิว ที่ไลฟ์สดใน Facebook อ้างว่าตอนนี้เขาให้ตำรวจทำงานที่บ้าน ทำให้เกิดการตั้งข้อสงสัยมากมายที่เกิดขึ้นทั้งหมดแล้ว โดยให้พิจารณาตามอำนาจหน้าที่ และรายงานผลให้ทราบโดยเร็วที่สุด ด้านพลตำรวจตรีพิชวุฒิสงวนสมบัติสิริ ผบก.พ.จังหวัดปัตตานีเปิดเผยว่า ปัจจุบัน 10 ตำรวจตรีฉัตรมงคล ช่วยราชการฝ่ายอำนวยการ ซึ่งกำลังพิจารณาออกคำสั่งให้กลับไปปฏิบัติหน้าที่ในสังกัด คือตำแหน่งผบ.หมู่งาน เพราะเรื่องที่เกิดขึ้นถือเป็นเรื่องที่ไม่เหมาะสมในการใช้สื่อสังคมออนไลน์ ซึ่งข้าราชการตำรวจทุกคนต้องรู้ เพราะผู้บังคับบัญชาระดับสูงของสำนักงานตำรวจแห่งชาติเคยสั่งการไว้แล้วนอกจากนี้กำลังพิจารณาว่า 10 ตำรวจตรีฉัตรมงคลทำผิดระเบียบเรื่องใดอีกบ้าง ซึ่งมีขั้นตอนในการตรวจสอบโดยเจ้าตัวต้องชี้แจงตามลำดับ ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสด